มันก็ตึงไปพร้อมเนาะ <laughs> มันบ่แม่นยาน มันตึง <laughs> มาตั้งแต่อยู่สอง ตะกี้อยู่สององค์เนาะ เดี๋ยวนี้ 100 กว่าแล้วเด้อ <laughs> มาแต่ตั้งใหม่ๆ พุ้นเด้ อามานี่ บ่ทันตายอยู่ <laughs> จักไผสิตายก่อนไผเนาะ <laughs> พู้นตั้งแต่อยู่พุ้นเด้ ฮ่มไม้ฮ่มแดง เพิ่นมาน่ะ แหละ มาขุดน้ำ มาต่อถังน้ำให้ มาบ่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดเนาะ <laughs> จำก็สิบ่ได้ บ่ได้คือเก่าเนาะ นั่นแหละ ทุกอย่างมันบ่เที่ยงดอก แต่ว่ามันไปในทางที่เป็นประโยชน์ ว่าเฮา จิตใจของเฮานี่ คำว่าอกุศลนี่สิบ่นำเข้ามาเลย สั่งสมเอาเฉพาะสิ่งที่มันเป็นกุศล กุศลเป็นกุศลจิต คือสร้างกรรมดีอย่างเดียว อันใดที่มันเป็นประโยชน์ตลอดทั้งมนุษย์และอมนุษย์ มนุษย์ก็คนเฮานี่แหละ อมนุษย์คือสัตว์ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตลอดทั้งภูตผี พวกเปรต พวกเทวดาก็ซ่าง สถานที่แห่งนี้เฮาสร้างไว้เพื่อหยัง เพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่รองรับมนุษย์และอมนุษย์ หมุนไปแห่งจักรคือธรรม สถานที่นี้เฮาสิสร้างเป็นสถานที่แสดงธรรม หรือนำคำสอนของพระพุทธเจ้า อันเป็นของประเสริฐสูงสุดในชีวิตทุกๆ คนนั่นแหละ เพื่อให้คนได้เข้าถึงความจริงของชีวิตตนเอง ได้เข้าถึงความจริงของการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยแบบใด คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานั่นเอง ทุกๆ คนถ้าสิพูดถึงแล้วก็คือว่า ความรัก คนที่บ่ฮักตัวเองบ่มีดอก เริ่มต้นแรกมันก็ฮักตัวเองก่อน ต่อมาในความรักของตัวเองนี่แหละ เลยเกิดกลายเป็นความเห็นแก่ตัว ลักเอาก็ได้ ปล้นจี้ฆ่าได้เบิด ต่อมาสถานที่แห่งนี้ก็สิเป็นสถานที่ที่เฮาต้องหมุนไป หมุนเนี่ยคือจักรแห่งธรรม คือความจริงชีวิต ชีวิตถ้าเฮาเบียดเบียนทำร้ายเนี่ย ให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ อกุศลกรรมอันนั้นก็จะย้อนกลับคืนมาให้ผลกับเฮาเหมือนเดิม มันบ่หายไปไหน มันเกิดขึ้นจากใจของเฮา นั่นแหละ ทุกๆ คนอยู่ในนี่ก็มีความรักทั้งเบิดแหละ มีความรัก มีความปรารถนาดี ที่แรกก็เริ่มจากรักตนซะก่อน ต่อมาก็เลยรักผู้อื่น ขึ้นต้นเลยว่า รักลูก คืออาม่านี่ก็ฮักลูก อยากให้เขาอยู่ดีสบาย มีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีกิจการเงินก็รวยเป็นร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน ยศถาบรรดาศักดิ์ คือบ่อยากให้ผู้ใดมาข่มเหงรังแกได้เลย นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮานั่น อยากให้พวกเฮาเป็นแบบนั้น และหลายคนก็สามารถที่สิเฮ็ดให้ลูกมีความร่ำรวย มีความอุดมสมบูรณ์ในฐานะชีวิตและครอบครัว ทุกคน แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่เฮ็ดให้บ่ได้เด้อ เฮาบ่อาจสามารถ พ่อกับแม่นี่รักลูกสุดดวงใจอยู่แล้ว แต่ว่าไม่อาจสามารถปกป้องหรือป้องกันความแก่ ป้องกันความเจ็บ ป้องกันความป่วย ป้องกันความตายให้กับบุคคลอันเป็นที่รักได้เลย นั่นแหละ <coughs> มันย่อมเป็นไปตามธรรมชาติ บ่ได้เป็นไปดังใจของเฮา เฮาทุกๆคนนี่บ่มีผู้ใดปรารถนาให้บุคคลที่รักนี่เจ็บปวดป่วยจนทุกข์ยากลำบาก บ่มีจักคนเนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาเอง ผู้ใดสั่งสมอกุศลแปลว่าโลภ อกุศลนี่โลภ โกรธ เกลียด หวังได้แต่เพียงผู้เดียว เห็นแก่ตัวแต่เพียงผู้เดียว นั่นแหละ จึงว่าบัดนี้สัตว์โลกเพิ่นจึงจำแนกแจกการกระทำคือกรรมออกไป เป็นไปตามที่ตัวเองกระทำไว้ต่างๆนานานั่นแหละ บางพวกพลัดพรากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางพวกพลัดพรากไปเกิดเป็นเปรต นรก บางพวกทำดีขึ้นมาแน่ เป็นเทวดามั่ง จั่งซี้ จั่งว่าคำว่าธรรมะนี่ก็เลยแปลว่าความจริง ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ที่ต้องเป็นไปตามกรรม ความจริงที่ทุกชีวิตสรรพสัตว์เกิดมาแล้ว ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องป่วย และต้องตาย บ่มีผู้ใดอยากพลัดพรากจากสิ่งที่รักดอก เฮาก็ฮักพ่อฮักแม่เฮา เฮาบ่ได้อยากให้พ่อแม่เฮาตาย ต่อบัดตัวเฮาเอง เมื่อมีลูกมาแล้ว เฮาก็ฮักลูกฮักหลานเจ้าของเอง ก็บ่อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานตาย บ่อยากให้ป่วย บ่อยากให้เป็นใดๆทั้งสิ้น มีแต่อยากให้สมหวังได้ทั้งสิ้น แต่ว่ามันบ่เป็นไปดังใจที่เฮาคิดดอก เฮาก็เลยเป็นทุกข์ ทุกข์ เร่าร้อน กังวล กระวนกระวาย เป็นห่วงเป็นใย ก็เพราะบุคคลอันเป็นที่รัก รุ่นอาม่านี่ก็ลูกหลานเหลนพู้นแหล้ว รุ่นนี้ล่ะ เหลนคือสิมีแล้วล่ะ หรือหล่อนพ้นบุ เนาะ ก็ห่วงเด้บัดนี้ แต่ว่าอย่าลืมว่า ถึงเราจะรักเขามากสักเพียงใด แต่เราบ่อาจสามารถปกป้องคุ้มครองให้เขาไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายได้เลย นั่นแหละ จึงบอกว่าให้แต่ละคนสิ่งที่มีค่าประเสริฐสูงสุด อันเป็นทรัพย์อันสูงสุดเลิศประเสริฐยิ่งกว่า โลกิยทรัพย์ทั้งหลายบ่สิว่าทองคำยศถาบรรดาศักดิ์ คือธรรมะคือความจริงนำความจริง นำพาลูกเต้าเหล่าหลานเข้าสู่ ธรรมะ ให้รู้ ให้ฟังให้เปรียบให้เทียบและให้เห็นตามความเป็นจริง แม้ตัวเองเนี่ย รักใดที่จะเสมอด้วยรักตนไม่มี คำว่าตนคำเดียวเนี่ยไหลลงไปสู่บุตรหลานลูกหญิงลูกชายลุงป้าน้าอา พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวไหลไปสู่ตระกูล นี่คำว่ารักตน แจกแจงความห่วงใยความอาลัยไปจนเกิดกลายเป็นทุกข์ นั่นแหละเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดมากที่สุดความรักความอะไร ในบุคคลที่รัก เป็นห่วงเป็นใย นั่นแหละเป็นจั่งซั้น ฉะนั้นชักจูง ลูกเต้าเหล่าหลาน หรือลูกเต้าเหล่าหลานชักจูงพ่อแม่ ผู้เป็นมิจฉาบ่ทันเข้าใจธรรมะอยู่ให้เข้าสู่ธรรม ให้เขามาฟังธรรม เพื่อสิระงับความกระวนกระวาย ในความเป็นห่วงลูกเต้าเหล่าหลานเพื่อสิระงับ ความกระวนกระวายในความโลภอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เพื่อสิสลัดสละและทิ้ง ความเห็นแก่ตัวให้มันได้ และเห็นตามความเป็นจริง สมบัติในโลกโลกิยะสมบัติในโลก ช้างม้าวัวควาย อันเป็น <coughs> สัตว์มีชีวิตสมบัติที่มีชีวิต ที่จริงเขาบ่อยากได้เฮาเด้ ช้างม้าวัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่เขาบ่อยากได้เฮาเนาะ เฮาเด้อยากได้เขาเลยว่าของกู หมากูวัว นกหรือหยังต่างๆว่าของกูของกูที่จริงเขาบ่อยากได้เฮาดอกแต่เฮาแหละอยากได้เขา นั่นแหละจังว่าถ้า ผู้ใดมีธรรมเข้าไปสู่หัวใจแล้วผู้นั้นก็สิเริ่มผ่อนคลายความเร่าร้อนกระวนกระวาย ถ้ามีธรรมเข้าไปแล้วเฮาสิสามารถหักห้ามใจออกจากความจริงได้ความจริงคือเกิดแก่เจ็บตาย ความคือจริงคือบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน ความจริงคือ บุคคลที่รักเราและบุคคลที่เรารัก แม้นเขาไม่จากเราเราก็ต้องจากเขาคือตาย นั่นเฮาสิมี วิธีหาเครื่องอยู่แห่งใจให้เจ้าของได้คือการฝึกหัดปฏิบัติธรรมนี่เอง ปฏิบัติให้เข้าถึงแก่นแท้ความจริงของใจเจ้าของผู้ใดได้ใจผู้นั้นได้ธรรมผู้ใดเห็นตนผู้นั้นได้ธรรมผู้ใดเห็นทุกข์ผู้ใดสลัดทุกข์ผู้นั้นพ้นจากทุกข์คือพระนิพพานเอาละพอ
ขอเชิญเข้าวัดพระพุทธ 5,390 บาทครับ
อย่ามายิ้มใส่
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพ
พะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อายุโทภรโทธีโร
วัณณโตปฏิภาณโต สุขัสสะตาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุวัสวาพลังวันนัง สุขัญจะปฏิภาณโต ทีฆายุยัสสวะโหติ ยัตถายัตถุปปัสสติ
ภวะตุสัพพมังคะลัง
สัพพันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต